ครับ
มาไหมฮะกำนันยก ลุกขึ้นยืนโชว์ตัวหน่อยครับกำนัน ข้างหลังนะฮะ นี่นะครับ
เพราะก่อนที่ผมจะเลือกพื้นที่นี้ผมได้ไปปรึกษาท่านนะครับว่า มีอะไรดีๆที่ตำบลนี้บ้างไหม ท่านก็แนะมาอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านสำเองนะครับท่านอาจารย์พินิจนะครับสุรบุตร คงไม่ได้มาเมื่อวันนี้ครับ ก็เป็นคนแนะนำนะครับบอกว่าต้องไปเลือกพื้นที่ตรงนี้มีกลุ่มหนุ่มสาวเขาเข้มแข็งอยู่แล้วมีท่านพระอาจารย์เป็นตัวหลักอยู่แล้วในการเคลื่อนงานที่นี่เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจ เลือกพื้นที่นี้นะครับเพื่อให้ขยับลองขับเคลื่อนงานวิจัยดูนะครับ การวิจัยชาวบ้านจริงๆนะทำเรื่องอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องลักษณะนี้นะครับบางพื้นที่อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินบางพื้นที่อาจจะเป็นเรื่องวิถีชาวนาบางพื้นที่อาจจะเป็นเรื่องของปุ๋ยนะแล้วแต่นะครับเรื่องวิสาหกิจชุมชนถ้าเป็นความต้องการชาวบ้านนะเราก็จะสนับสนุนนะฮะอย่างกรณีที่ ห้วยตึกชูนะครับก็ทำเรื่องเกี่ยวกับวิสาหกิจท้องถิ่นนะครับ ตรงนี้งานแบบนี้เนี่ย เราก็พบว่า ถ้าจะแก้ปัญหาประเทศชาติเราจะแก้ข้างบนอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องให้ข้างล่างเป็นคนแก้ปัญหาของเขาเอง ชาวบ้านน่าจะรู้ปัญหาของตัวเองดีกว่าคนนอก เพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านมีปัญหาอะไรอยากค้นหาปัญหาอะไรก็ใช้กระบวนการวิจัยนะค้นหาตัวเองให้เจอ ค้นหาตัวเองและค้นหาทางเลือกทางรอดตัวเองให้เจอ หน้าที่ของฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นก็คือสนับสนุนให้เกิดการวิจัยนะครับแต่เนื่องจากว่ามันมีข้อจำกัด เพราะเราเองก็ต้องสนับสนุนการวิจัยทั่วประเทศนะครับ ที่นี่ที่ได้มาก็บังเอิญผมก็เป็นคนศรีสะเกษด้วยนะครับ ก็เลยพยายามผลักดันให้เกิด นะการวิจัยในพื้นที่ศรีสะเกษนะครับเพื่อ คนศรีสะเกษเองก็จะได้ เริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นค้นหาตัวเองเจอ หาทางเลือกทางรอดที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้ครับอันนี้เป็นเป้าที่อยากมี แล้วต่อไปนี้เราก็ยังสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะครับอีกหลายพื้นที่นะครับเท่าที่พอจะมีกำลังได้ข้อจำกัดศรีสะเกษคือเราสนับสนุนได้ปีหนึ่งไม่ถึง10โครงการนะครับได้ประมาณปีละ 5-6 โครงการเท่านั้นเองนะครับทีนี้ก็ถ้าทางจังหวัดศรีสะเกษ เห็นความสำคัญสนใจประเด็นแบบนี้นะครับอาจจะทำงานร่วมกันนะครับเพราะเรามีเครื่องมือนะครับทางฝ่ายวิจัยท้องถิ่นเรามีเครื่องมือคือรูปแบบการวิจัยซึ่งมีการสนับสนุนจากภายนอก
ชาวบ้านวิจัยเองได้จริงๆเหรอครับอาจารย์
เข้าไปขับเคลื่อน นะครับ
ชาวบ้านวิจัยด้วยตัวเองได้จริงๆเหรอครับไม่ได้โกหกใช่ไหมครับ
ครับต้องถามคนที่ทำเองนะครับ ผมว่าทุกพื้นที่เขาน่าจะตอบได้นะครับว่าเขาได้วิจัยเองและเขาพบอะไรนะครับได้ความรู้อะไรจากการวิจัยครับ ซึ่งเดิมเราไม่ค่อยเชื่อ เราจะเชื่อแต่นักวิชาการเป็นคนวิจัยนะช่วงหลังเราเชื่อว่าการแก้ปัญหาชาวบ้านต้องชาวบ้านเป็นคนค้นหาความรู้ตัวเองและพยายามหาทางแก้ครับโดยนักวิชาการอาจจะมาร่วมได้นะครับแต่ไม่น่าจะเป็นคนตัดสินใจแทน นี่คือวิธีคิดของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นนะครับก็หวังว่า การเปิดตัวหนังครั้งนี้นะเป็นครั้งแรกของฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นเหมือนกันนะ ที่มีการทำภาพยนตร์เป็นเรื่อง เรามีสารคดีเยอะนะครับเป็นเรื่องๆนะสารคดีที่ฉายทั่วไปเห็นว่างานวิจัยท้องถิ่นมันเคลื่อนยังไงนะครับกระบวนการทำยังไงแต่ทำเป็นเรื่องมีพระเอกนางเอกนะแล้วกำกับเองเนี่ยเป็นเรื่องแรกจริงๆของเราครับของสกวทั้งหมดไม่ใช่แค่ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นเพราะฉะนั้นก็หวังว่ามันจะเป็นตัวจุดประกายไฟนะครับให้คนในสังคมนะได้ตื่นตัวนะให้เห็นคุณค่าของความเป็นตัวตนนะในวิถีต่างๆแล้วก็ยืนอยู่อย่าง มีศักดิ์ศรีภูมิใจในตัวเอง สังคมไทยเนี่ย ภูมิใจในตัวเองลดลง นะหน้าตาไทยเนี่ย ก็ไม่ถูกยอมรับว่าเป็นนางสาวไทย ต้องหน้าตาอีกแบบหนึ่งถึงจะถูกยอมรับเป็นนางสาวไทยเราไม่ภูมิใจตัวเองเลยเพราะฉะนั้น เราต้องภูมิใจในความเป็นตัวตนของเราถ้าไม่ภูมิใจเมื่อไหร่มันอยู่ยากนะครับมันจะทุกข์ตลอดกาล เพราะฉะนั้นงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นก็ไปกระตุกให้เกิดลักษณะนี้เพราะฉะนั้นก็หวังว่างานแบบนี้นะฮะจะแผ่ขยายไปในจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรื่องอะไรก็ได้ขอให้เป็นชุมชนเป็นคนดำเนินการแล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ โอ้นอกจากจะเป็นภาพยนตร์กวยเรื่องแรกของโลกแล้วยังเป็นงานวิจัยแรกของสกวด้วยนะครับที่มีการทำภาพยนตร์ออกมาครับเรามาถึงผู้กำกับของเราบ้างนะครับเป็นนักวิจัยชาวบ้านแล้วก็เป็นผู้กำกับการแสดงคุณปราณีระงับภัยนะครับพูดถึง ความเป็นมาและความยากลำบากของหนังเรื่องนี้นะครับเชิญครับ
ค่ะ ก็จะมาพูดเรื่องความเป็นมา ของหนังเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทำงานวิจัยมาได้ช่วงแรกคือ หลังจากที่เราส่งรายงานความก้าวหน้าไปแล้ว เราก็ประชุมทีมกันนะคะว่าเราจะคิดค้นเรื่องปฏิบัติการทดลองกันยังไง ทางทีมก็เลยคิดที่จะทำหนังสั้นขึ้นมา ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำหนัง แบบใหญ่ขนาดนี้นะคะ คิดว่าหนังสั้นออกเชิงสารคดีเล็กๆ เรื่องหนึ่งที่เอาไว้เผยแพร่เฉพาะในชุมชนเท่านั้น พอดีทีมพี่เลี้ยงได้ประสานงานให้รู้จักกับสื่อสร้างสุขค่ะ คุณสุชัย ก็พอดีคุณสุชัยได้แนะนำให้รู้จักกับอาจารย์สุรศรีผาธรรม ผู้กำกับหนังชื่อดัง ให้มาเป็นที่ปรึกษาเรื่องการเขียนบทให้
ซึ่งวันนี้มาด้วยนะครับ
ค่ะ
พี่สุรศรีผาธรรมครับโชว์ตัวหน่อยครับ
เชิญค่ะอาจารย์
โชว์ตัวหน่อยครับข้างหลังครับปรบมือต้อนรับ